10 แบบการ์ดทันสมัยยอดฮิตตลอดปี มีแบบไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ การ์ดแต่งงานลายดอกไม้ เป็นลายที่เลือกใช้สีที่ไม่ฉูดฉาดเกินไป ช่วยให้การ์ดดูหวานละมุน เรียบง่ายค่ะ การ์ดแต่งงานหนังสือพิมพ์ ให้อารมณ์เหมือนกับการประกาศข่าวดีข่าวเด่นของคู่บ่าวสาว สามารถจัดวางองค์ประกอบรูปภาพได้หลายแบบค่ะ การ์ดแต่งงานใส่รูป เป็นการ์ดที่สามารถใส่รูปคู่บ่าวสาวได้หลากหลายรูปแบบ และมีสไตล์สุดๆเลยค่ะ การ์ดแต่งงาน boarding pass เหมาะสำหรับคู่รักนักเดินทาง การ์ดแต่งงาน die-cut เพิ่มความเก๋ให้กับการ์ดด้วยการ die-cut เป็นทรงโค้ง เก๋สุดๆเลยค่ะ การ์ดแต่งงานมินิมอล ความเรียบแต่ดูดีมีสไตล์ อาจจะเพิ่มความเด่นพิเศษด้วยเทคนิคปั๊มฟอยล์ปั๊มนูนได้ค่ะ การ์ดแต่งงานแบบพับ สวยโดดเด่นไม่ซ้ำใคร สามารถเลือกโทนสีได้หลายสไตล์ค่ะ การ์ดแต่งงานแบบพาสปอร์ต ถูกออกแบบให้เหมือนกับหนังสือเดินทาง มีความเก๋สุดๆค่ะ การ์ดแต่งงานหุ้มจั่วปัง เป็นการ์ดแบบหนาที่มีความเรียบหรูสุดๆ ใครอยากดูการ์ดแต่งงานแบบอื่นๆ สามารถดูได้ที่ www.sweetindustry.com ได้เลยนะคะ